ขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถยนต์ เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถ สติกเกอร์ติดหน้าร้าน โลโก้ รูปภาพ ป้ายโฆษณา ป้ายต่างๆ ตู้ไฟ กล่องไฟ แกะลายกระจก เขียนผ้า กรอบรูป งานพล็อต ป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้น เครื่องตัดสติ๊กเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีน การอ่านไฟล์งานรวดเร็ว 38,400 บิต ซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป 9,600 บิต การสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐาน มิมากิ หน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้ SD card ได้ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ใช้งานง่าย เสียงเบา ตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่าน แรงกด 0 ถึง 1,000 กรัม ความเร็วในการตัดงาน 500 มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัด ขนาดเมตร 30 พิเศษ 26,000 บาท เครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐาน มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ชุดใบมีดตัด หัวเขียน สายต่อพ่วง serial และ USB สายไฟ แผ่น driver และคู่มือ ตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้ พิเศษ ขายลดราคา เครื่อง 63 เซน ราคา 20,000 บาท จากปกติ 2,300 บาท สนใจ โทร 086-982-3702 ด่วน เครื่องตัดสติกเกอร์ Teneth มอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด ใช้กับ Windows XP Windows Vista Windows 7 และ Windows 8 ทำงานเงียบกว่า สำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานละเอียดได้แม่นยำด้วยความเร็วสูง คุณภาพบอร์ด USB เวอร์ชัน 2.0 หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สีสัน รูปทรง สวยหรู ดูดี คล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊ก ตัดผ่านโปรแกรม CorelDRAW ได้ทุกเวอร์ชัน หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม CorelDRAW ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัด อีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป แถมฟรีขาตั้งเหล็ก พร้อมใบมีดตัด 3 ใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น ใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ ด่วน ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่น ถูกที่สุด ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุด หน้ากว้าง1.30 เมตร ราคาเพียง 26,000 บาท หน้ากว้าง1.60 เมตร ราคาเพียง 43,000 บาท สนใจโทร 086-982-3702 ด่วน หน้ากว้าง1.60 เมตร ราคาเพียง 30,000 บาท หากจะพูดถึง เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร ผมจึงขออธิบายสั้นๆดังนี้ครับ เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ บางคนเรียกเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ หรือ Cutting Machine แล้วแต่จะเรียกกัน เครื่องตัดสติ๊กเกอร์มันก็เหมือนกับเครื่องปรินเตอร์ล่ะครับ ต่างกันตรงที่ปรินเตอร์ใส่กระดาษเข้าไปแล้วพิมพ์ออกมาเป็นรูปภาพ เป็นตัวหนังสือ เครื่องตัดสติกเกอร์ ใส่สติกเกอร์เข้าไปแล้วตัดออกมาเป็นรูปภาพและสีที่เกิดขึ้นก็คือสีของสติกเกอร์นั่นเอง สุดท้ายจึงบอกได้เลยว่าเครื่องตัดสติกเกอร์เครื่องนี้เป็นคำตอบสุดท้ายของคุณในการเลือกเครื่องตัดสติกเกอร์คุณภาพสูงในระดับราคาที่คุณจ่ายได้ซื้อครั้งเดียวใช้ไป10 ปีคุ้มจริงๆ